ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Candy ตองแปดนะจ๊ะ Candy แปดแปดแปด Candy แปดแปดแปด อยู่ที่สล็อต พี จี เลยเกมนี้มีซื้อ free spin เกมนี้เคยเล่นไปแล้วแล้วก็เราเล่นอีกดูซิจะได้เท่าไหร่ มันง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีการซื้อ free spin ได้ โดยเราไม่ต้องรอเข้าโบนัสพกทุนมา สองพัน บาทจัดไปปรับ bet ก่อน bet แปดบาท สิบสองบาทเก้าร้อยไปเลยซื้อแค่นี้พอ ซื้ออะไรเยอะแยะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Candy ตองแปดด้วยนะฮะ Candy แปดแปดแปด ถ้าใครอยากจะเล่นอยากจะอะไรก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะมีการสุ่มด้วย สุ่ม free spin แต่เราไม่สุ่มเราไปเลยนะ ถ้าสุ่ม มันจะเสียเวลาเราเอาแค่นี้พอ ใครอยากเล่นอยากรวยก็ add มาเลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เลย ทางเรามีสูตรสแกนสล็อตด้วยนะฮะบอกไว้คำเดียวกิจกรรมเยอะแยะมากมาย add ก่อนรวยก่อนคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะ มาครับ แม่ big win แล้วเท่าไรห้าร้อยสามสิบสี่ ยังไม่หมด free spin ที่เราซื้อไปนะฮะ อืมซื้อไปเก้าร้อย เงียบเก็บ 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 มา combo เข้าไหม เรียบร้อยเข้าไหมไม่เข้าโอ้ย สามร้อยสี่สิบแปดบาทเฮ้ยเฮ้ย มา คูณสิบเอ็ดด้วย โอ้โห นั่นไงวายมารออีกสองตัว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว สี่พันห้าสิบหก โอ้โห ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นไงมากลับมารอบนี้ได้เยอะกว่าเก่าอีก อย่าลืมนะครับใครอยากจะเล่นก็คลิกลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ได้เลยนะครับ เรามีสูตรสแกนสล็อตด้วย บอกไว้แค่นี้แหละ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Candy ตองแปดด้วยนะฮะ